หลอนทุกคืน แนท หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปี ย้ายเข้าหอพักใหม่ย่านชานเมือง หลังจากได้งานประจำในบริษัทเอกชน เธอเลือกหอนี้เพราะราคาย่อมเยาและเดินทางสะดวก แม้ตัวอาคารจะดูเก่าไปบ้าง และทางเดินในตึกจะดูแคบและมืดไปเล็กน้อย เจ้าของหอเป็นหญิงสูงวัยชื่อป้าเนียม พูดจาสุภาพแต่ดูเงียบขรึม และในวันเซ็นสัญญาเช่า เธอบอกแนทด้วยน้ำเสียงเรียบว่า ห้องนี้เคยมีคนอยู่ก่อนหน้า แต่เขาย้ายออกไปกระทันหัน ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ถ้าตีสามได้ยินเสียงเคาะประตู อย่าเปิดเด็ดขาด แนทยิ้มแห้งๆ คิดว่าเป็นแค่เรื่องล้อเล่นของคนแก่ เธอพยักหน้ารับอย่างเสียไม่ได้ แล้วก็ย้ายของเข้าห้องในเย็นวันนั้น ห้องของแนทอยู่ชั้นสาม ปลายสุดของทางเดิน เป็นห้องขนาดเล็ก มีเตียง โต๊ะ และตู้เสื้อผ้าไม้ที่เหมือนจะตั้งอยู่ตรงนั้นมานานมากแล้ว เธอวางของจัดห้องจนค่ำ แล้วอาบน้ำเข้านอน คืนแรกผ่านไปเงียบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในช่วงที่เธอจะหลับ เธอรู้สึกได้ว่าผนังห้องฝั่งหัวเตียงบาง จนได้ยินเสียงข้างห้องชัดเจน เสียงลากเก้าอี้เบาๆ เสียงคนเดิน และเสียงคล้ายๆกับมีอะไรเคาะเบาๆที่ผนัง เธอคิดว่าเป็นเรื่องปกติของหอพักเก่า และไม่ใส่ใจนัก จนกระทั่งเวลาล่วงเข้าสู่ตีสาม ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆช้าๆ เหมือนมีใครใช้หลังมือตีที่ประตูจากภายนอก เธอผงะ ลุกขึ้นมานั่งจ้องประตู ในใจคิดถึงคำของป้าเนียมที่ว่า อย่าเปิดเด็ดขาด เธอไม่กล้าแม้แต่จะเดินไปดูช่องตาแมว เสียงนั้นเงียบลงหลังจากนั้นไม่กี่วินาที เธอกลั้นหายใจจนหลับไป คืนต่อมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คืนถัดมา เสียงเคาะประตูกลับมาอีกครั้ง ตรงเวลาเดิมตีสามแป๊ะ และคราวนี้ดังขึ้นกว่าเดิม ก๊อก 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 แนทนั่งขดตัวอยู่บนเตียง ใจเต้นแรง เธอคิดจะโทรหาเพื่อนหรือเปิดไฟทั้งห้อง แต่ด้วยความกลัวเธอทำได้เพียงกำผ้าห่มแน่น พอเสียงเงียบ เธอรวบรวมความกล้า เปิดประตูอย่างรวดเร็ว หน้าห้องว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีเงาไม่มีเสียงฝีเท้าหนีห่างแม้แต่น้อย เช้าวันรุ่งขึ้น เธอลงไปถามป้าเนียมว่าเคยมีคนอื่นได้ยินไหม ป้าเนียมแค่ยิ้มบางๆแล้วพูดเพียงว่า ดีแล้วที่ไม่เปิด บางคนเปิดแล้วก็ไม่อยู่ต่ออีกเลย คืนนั้นแนทตัดสินใจจะดูให้เห็นกับตา ว่าใครมาเคาะประตู เธอวางนาฬิกาปลุกไว้ที่สองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที และลุกขึ้นมารออย่างตั้งใจ เวลาแป๊ะ กอก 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 เธอเดินช้าๆไปยังประตู เธอสูดลมหายใจลึกแล้วก้มดูช่องตาแมว เธอเห็นผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตู ผมยาวปิดหน้า สวมชุดนอนสีขาวเก่า ซีดจนเห็นคราบคล้ายเลือดที่ชายผ้า เธอยืนนิ่ง ไม่มีการขยับไม่มีการเคลื่อนไหว แนทผงะ ถอยหลังแทบล้ม เธอไม่เปิด เธอกลับไปนั่งบนเตียงตัวสั่น เสียงเคาะยังดังเป็นจังหวะ กอก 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 ดังต่อไปอีกหลายนาทีแล้วก็เงียบ แต่คืนนั้น เธอฝันว่าเธอเปิดประตู แล้วพบว่าในความมืดหน้าห้อง ไม่มีใครยืนอยู่แต่เมื่อเธอหันกลับเข้าไปในห้อง ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่กลางห้องแล้ว แนทไม่ได้นอนทั้งคืน เธอคิดจะย้ายออก แต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากยอมรับว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง วันถัดมา เธอติดกระดิ่งลมที่บานประตู เพื่อจะรู้หากมีใครมาเคลื่อนไหวหน้าประตู คืนถัดมา เวลาตีสาม กอก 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 กระดิ่งไม่ขยับเลย แนทนิ่ง แล้วตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่ควรทำ เธอหยิบโทรศัพท์เปิดกล้อง และสอดกล้องออกใต้ช่องประตู หน้าจอมือถือแสดงให้เห็นว่าไม่มีใครเลย หน้าห้องโล่งว่าง แต่ขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากในห้อง ตามด้วยเสียงเคาะเบาๆที่ประตูด้านใน แนทหันขวับ มีรอยมือขาวซีดติดอยู่ที่ด้านในของประตู ราวกับใครสักคนยืนอยู่ข้างใน แล้วเคาะจากด้านในห้อง หลังจากเห็นรอยมือที่ด้านในของประตู แนทแทบช็อก เธอลุกพรวดจากเตียง เปิดไฟทุกดวงในห้องทันที หอบหายใจอย่างคนกำลังจะขาดอากาศ เธอวิ่งไปดูที่ประตู รอยมือนั้นหายไป เธอหยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาเพื่อน แต่ไม่มีใครรับสาย เธอเหลือบไปเห็นนาฬิกาสามนาฬิกาสิบสามนาที ในตอนนั้นเอง ไฟในห้องเริ่มกระพริบ ดับและติดสลับกัน และภายในช่วงเวลานั้นเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงลากเท้า ช้าๆไปมาภายในห้อง แล้วก็เสียงเหมือนคนเบาๆที่ใต้เตียง แนทก้มลงช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บหน้าอก เธอใช้ไฟมือถือส่องใต้เตียง ไม่มีอะไร แต่ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า หนูเห็นแล้วใช่ไหม เธอกรีดร้องแล้วสลบคาที่ แนทตื่นขึ้นมาในตอนสายของวันถัดมา เหงื่อเปียกชุ่มทั้งตัว เธอลงไปหาป้าเนียมทันที ขู่ว่าจะย้ายออกและร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว แต่แทนที่ป้าเนียมจะห้ามกลับพูดว่า รู้แล้วใช่ไหม ว่าทำไมถึงต้องห้ามเปิด แนทถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ป้าเนียมเงียบไปพักหนึ่งแล้วเล่าว่า เมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวชื่อเกตเคยพักอยู่ห้องนี้ เธอเงียบไม่ค่อยสุงสิงกับใคร วันหนึ่งเธอหายตัวไป ป้าเนียมและคนในหอก็แค่คิดว่าเธอย้ายออกแบบไม่บอกใคร แต่คืนต่อต่อมา มีคนได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสาม ใครที่เปิดจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างในห้อง เหมือนกับเกตยังอยู่ที่นั่น บางคนที่ไม่เชื่อ บางคนที่เปิดออกไป ไม่เคยกลับมาอีกเลย เธอไม่ได้ย้ายออกไปไหน เธออยู่ในห้องตลอดมา แนทไม่ลังเลอีก เธอย้ายออกภายในวันนั้น เธอไม่เอาอะไรติดตัวไปแม้แต่ของชิ้นเดียว ป้าเนียมไม่ห้าม แค่เดินมาส่งที่หน้าหอแล้วยิ้มบางๆ โชคดีที่หนูยังไม่เปิดออกไป แนทไม่เคยกลับไปย่านนั้นอีกเลย เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่คอนโดกลางเมือง พร้อมกับเช่าห้องใหม่ เธอไม่กล้าอยู่ชั้นสามอีกเลย และเธอไม่เคยตั้งนาฬิกาไว้ตีสามอีกเลยเช่นกัน หลายเดือนผ่านไป แนทใช้ชีวิตอย่างปกติ เธอพยายามลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังหลับสนิท เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ เธอคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา สามนาฬิกา และในวินาทีนั้นเอง ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้น ไม่ใช่ประตูหน้าห้อง แต่เป็นประตูห้องน้ำในห้องของเธอ ประตูที่ไม่ควรมีใครอยู่ข้างใน เพราะเธออยู่คนเดียว เสียงเคาะนั้นช้าหนักและค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ก๊อก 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 เธอไม่กล้าขยับ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบจากหลังประตู เปิดหน่อย หนูลืมของไว้ในห้องเก่า จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเสียงเคาะประตูยามตีสาม ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามพร้อมเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆใหม่ทุกคืน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมทุกที่ที่คุณอยู่ อาจมีบางสิ่งเฝ้ามองคุณอยู่ก็ได้ สวัสดีครับ